สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งครับกับช่วงส่องคอมเมนต์วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์ของเพื่อนบ้าน หลังเห็นกัมพูชาเปลี่ยนชื่อถนนหลักกลางกรุงพนมเปญเป็นชื่อสีจิ้นผิง กัมพูชานะครับเปลี่ยนชื่อถนนวงแหวนหมายเลข3นะครับกลางกรุงพนมเปญอย่างเป็นทางการเป็นชื่อของประธานาธิบดีของจีนอย่างสีจิ้นผิงนะครับเพื่อกระชับมิตรภาพระหว่างกัมพูชาและจีนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ก็ไม่รู้หรอกนะครับว่ามันเอาอะไรคิดอะนะคือแบบแต่ละอย่างคือที่มันทำลงไปเนี่ยมึงไม่สนหัวเพื่อนบ้านอะ <laughs> มึงไม่คิดว่าเขาไม่อยากคบกับมึงบ้างเหรอยิ่งทำแบบนี้มากขึ้น หรือเขาแบบ คือเขามั่นใจว่าจีนจะชนะอะไรประมาณนี้ก็รีบไปค่ายของจีนรีบไปเลย ไม่ว่ากูจะตกกลายเป็นทาสกูก็ เป็นทาสจนชินแล้วอะอารมณ์ประมาณนั้นน่ะ ขอให้กูพัฒนาแบบ พัฒนาก็พอไม่รู้พัฒนาไปทางที่ดีหรือไม่ดีแต่ขอให้พัฒนาอารมณ์ประมาณนี้ครับ <laughs> และยิ่งอ่านคอมเมนต์ของเขมรเหมือนแบบพวกแม่งแบบเต็มใจเว้ยเต็มใจแล้วก็ยินดีที่จะกลายเป็นของจีนด้วย ยกเว้นพวกเขมรพ้นทะเลนะในอเมริกาในยุโรปอะไรเงี้ย ที่ได้รับการศึกษาเล่าเรียนอย่างดีนะฮะแต่คนในประเทศมันก็คือไม่สนไม่แคร์ no care ละ จีนจะกลืนประเทศมันก็ ไม่รู้สึกเสียใจด้วยซ้ำไป หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ หลังจากอ่านคอมเมนต์มาเรื่อยๆเนี่ยผมก็ไม่รู้สึกที่มันจะรู้สึกเสียใจกับการกระทำของผู้นำแบบนั้น ก็แปลกคนเนาะ <laughs> เอาละเราลองไปฟังความคิดเห็นของเพื่อนบ้านกันดีกว่านะครับหลังจากผมโซเรพูดไปเรื่อยนะ ก็ลองไปฟังความคิดเห็นของเพื่อนบ้านกันดูครับว่าจะคิดเห็นกันยังไงบ้างกับเหตุการณ์นี้ไปฟังกันครับ มาที่คอมเมนต์แรกกันครับผมกัมพูชาควรเปลี่ยนชื่อประเทศอย่างเป็นทางการเป็นชื่อชายโบเดียเพื่อกระชับมิตรภาพระหว่างกัมพูชาและจีนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น คอมเมนต์ต่อไปกันครับผมฉันคิดว่าในอนาคตอันใกล้นี้คนจีนจะพูดอย่างมั่นใจว่านครวัดเป็นของจีนเพราะรัฐบาลจีนจะรวมนครวัดไว้ในหลักสูตรประชาชนในไม่ช้าเช่นเดียวกับที่รัฐบาลจีนทำกับทะเลตะวันออก หวังว่ามาถึงตอนนั้นชาวกัมพูชาจะยังคงมีความสุขและตื่นเต้นเหมือนตอนนี้ ก็มีชาวกัมพูชามาตอบใต้คอมเมนต์ครับ ขอให้จีนควบคุมทะเลจีนใต้และหมู่เกาะทั้งหมดได้ 100% คอมเมนต์ต่อมากันดีกว่าครับผม ตราบใดที่เวียดนามปิดพรมแดนเกาะฟูกวก กัมพูชาจะไม่ออกทะเลได้อีกต่อไป คอมเมนต์ต่อมากันครับผม เวียดนามก็มีสวนเลนินด้วยดังนั้นทำไมกัมพูชาถึงไม่สามารถตั้งชื่อตามสีจิ้นผิงได้ล่ะ คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม เขตปกครองพิเศษกัมพูชาภายใต้ประเทศจีน คอมเมนต์ต่อไปกันครับ จีนกำลังกลืนกัมพูชาอย่างช้าๆ คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม กัมพูชาจะเพิ่มอิทธิพลของจีนในภูมิภาคนี้ พวกเขาไม่สามารถยืนด้วยเท้าของตนเองได้ เว้นแต่พวกเขาจะพึ่งพาจีน พวกเขาไม่รู้หรือว่าไม่ควรทำเช่นนี้ เพราะจะนำไปสู่ความขัดแย้งกับอาเซียนในอนาคต สักวันหนึ่ง กัมพูชาจะกลายเป็นดินแดนของจีน ก็มีชาวเขมรพ้นทะเลมาตอบใต้คอมเมนต์ครับผม ฉันเป็นชาวอเมริกันเชื้อสายกัมพูชา และฉันมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับแผนยุทธศาสตร์ของจีน เพื่อเข้าควบคุมกัมพูชาอย่างถูกกฎหมาย เป็นเรื่องน่าท้อใจที่เห็นว่าเมื่อเราวงเล็บชาวกัมพูชาที่เกิดในอเมริกา พยายามอธิบายความทะเยอทะยานของจีน และความเป็นผู้นำที่ไม่มีประสิทธิภาพของกัมพูชา เรากลับถูกละเลยทันทีโดยชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในกัมพูชา คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับผม ไม่ใช่สักวันหนึ่ง มันกำลังเกิดขึ้นแล้ว กัมพูชาเสียดินแดนให้จีนโดยสมบูรณ์ คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ กัมพูชากำลังพัฒนาประเทศของตน ไม่ว่าจะมีประเทศที่แข็งแกร่งช่วยให้ดีขึ้น ก้าวไปข้างหน้า กัมพูชาและอินโดนีเซียพี่น้องกัน คอมเมนต์ต่อมาไปลองฟังกันครับ ยินดีด้วยกัมพูชา ตอนนี้คุณคือจังหวัดใหม่ของจีนอย่างแท้จริง คอมเมนต์ต่อมานะครับผม กษัตริย์องค์ใหม่ในประเทศของคุณ ก็มีชาวเขมรมาตอบใต้คอมเมนต์ครับ เจอกันเร็วๆนี้ในสงคราม ก็มีชาวเวียดนามมาตอบคอมเมนต์ของคนนี้ครับผม บางทีประเทศของเขาอาจจะรักสงคราม แต่ความจริงของประวัติศาสตร์ของพวกเขา พวกเขาแพ้สงครามทุกๆครั้ง คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับผม ราชาองค์ใหม่ของพวกเราที่จะทำให้เวียดนามหวาดกลัว คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ แน่นอนว่าหากเวียดนามสร้างถนนให้แก่เรา เราจะตั้งชื่อผู้นำของคุณด้วยเช่นกัน อย่าอิจฉาเพื่อนบ้านที่กำลังเจริญรุ่งเรืองของฉัน คอมเมนต์ต่อมานะครับผม ในโลกนี้มีหลายประเทศถูกบังคับให้กลายเป็นประเทศ 1 ประเทศ 2 ระบบ แต่ประเทศเหล่านั้นมักจะต่อสู้เพื่อเอกราชอยู่เสมอ แต่สำหรับประเทศกัมพูชาก็อุทิศตนให้เป็น 1 ประเทศ 2 ระบบ คอมเมนต์ต่อไปไปลองฟังกันดูครับ เขมรเป็นผู้แพ้ที่อ่อนแอมาโดยตลอด ซึ่งไม่สามารถยืนด้วยเท้าของตนเองได้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เท่าที่ฉันเห็นมากที่สุดคือพวกเขาเคยอุทิศตนอย่างเต็มที่ให้กับฝรั่งเศสโดยไม่ต่อสู้เหมือนเพื่อนบ้านที่พยายามขับไล่ศัตรู คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม หากกัมพูชาอยู่ใต้ฝ่ามือจีน สิงคโปร์จะถูกปิดท่าเรือ ในขณะที่เวียดนามและไทยจะถูกจำกัดการจราจรทางทะเล หากพวกเขาเชื่อมต่อกับทะเลตะวันออกกับดินแดนทางทะเลของกัมพูชา มาเลเซีย อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ก็จะร่วมชะตากรรมเดียวกัน หากกัมพูชาแบ่งผลประโยชน์กับจีนก็ควรยินดีกับกัมพูชา แต่หากไม่ได้รับผลประโยชน์ใดๆเลย แล้วก็ยินดีกับกัมพูชาที่เป็นศัตรูกับทุกประเทศในภูมิภาคนี้ด้วย คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม ถนนฮุนเซนจะสร้างในประเทศจีนเมื่อใด คอมเมนต์ต่อมากันดีกว่าครับ เราให้คุณทั้งประเทศ ถ้าไม่เช่นนั้นกัมพูชาคงพินาศไปแล้ว คนเนรคุณจะต้องพ่ายแพ้ไปตลอดกาล คอมเมนต์ต่อมากันดีกว่าครับ ในพนมเปญเราก็มีถนนฮานอยด้วย ถ้าเวียดนามไม่พอใจก็ขอให้รัฐบาลฮานอย ขอให้กัมพูชาลบชื่อถนน คอมเมนต์ต่อมากันครับ การเปลี่ยนชื่อถนนเป็นขั้นตอนแรก แล้วจึงเปลี่ยนชื่อประเทศ คอมเมนต์ต่อไป จีนเก่งมาก ยึดอำนาจไปทีละขั้น ต่อมาจีนจะส่งคนเข้ามายึดครองรัฐบาล คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม ปัจจุบันกัมพูชาเป็นอาณานิคมสำคัญของจีน ทั้งสองต้องการปิดล้อมและทำให้เวียดนามตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก คอมเมนต์ต่อมากันดีกว่าครับ ต่อไปเปลี่ยนภาษาทางการเป็นภาษาจีน คอมเมนต์ต่อมากันไปลองฟังกันดูครับ การทูตของกัมพูชาในสมัยนโรดมสีหนุมีถนนเหมาเจ๋อตุง ถนนชานเดอโก ปัจจุบันคือถนนสีจิ้นผิง ซึ่งเป็นการเคารพผู้อื่นของชาติกัมพูชา ต่อประเทศพันธมิตรต่างชาติ ไม่แปลกที่บางประเทศจะไม่เข้าใจความเป็นฮีโร่ ถึงแม้กัมพูชาจะไม่มีไชน่าทาวน์ เพราะชาวจีนในประเทศของเรามีสัดส่วนน้อยกว่าในกัมพูชา และไทยและเวียดนามมีหนี้ต่างประเทศสูงกว่ากัมพูชา แต่กลับทำให้กัมพูชาอับอายอยู่เสมอ ก็มีชาวเวียดนามมาตอบใต้คอมเมนต์ครับ กัมพูชาไม่มีไชน่าทาวน์เพราะทางประเทศของคุณเป็นจังหวัดจีนไปแล้ว มันบอกว่าประเทศไทยกับเวียดนามมีหนี้ ประเทศจีนมหาศาลกว่ากัมพูชา <laughs> มันไปดูที่ไหนเฮ้ย ประเทศไทยเนี่ยแทบไม่มีใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดเวียดนามนี่อาจจะมีแต่ก็ไม่ได้มีเยอะเฮ้ยแต่กัมพูชานี่ 90% กว่าๆเลยนะ เฮ้ยมันช่างกล้าพูดจริงๆนะมันแบบคือผู้นำมันหลอกมันนะเนาะมันก็เชื่อไปหมดแหละไอ้เหี้ยโคตรโง่เลย คอมเมนต์ต่อมากันดีกว่านะครับผม ประเทศทาสแห่งศตวรรษที่ 21 ที่แท้จริง นับแต่นี้ไปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ควรเรียกกัมพูชาว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษกัมพูชาเหมือนฮ่องกงและมาเก๊า ขอแสดงความยินดีกับชาวเขมรที่กลายเป็นชนกลุ่มน้อยของจีน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเมื่อข้าพเจ้าได้พบกับชาวกัมพูชาฉันจะทักทายพวกเขาเป็นภาษาจีนก็แบบว่าเห็นคนกัมพูชาเดินมานี่ก็แบบ เช่านี่มาเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> นี่ห่าวนี่ห่าว คอมเมนต์ต่อมากันดีกว่าครับผม อดีตจีนแดงให้อาวุธพลพตมาเข็นฆ่าประชาชน ปัจจุบันคนเขมรกลับไปเทิดทูนคนที่สนับสนุนการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ตัวเอง ศักดิ์ศรีอยู่ตรงไหนวะเนี่ย คนเวียดนามก็มาตอบครับผมพวกเขาเนี่ยไม่มีศักดิ์ศรีตั้งแต่แรก คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่าครับ มันไม่ใช่มิตรภาพแต่นั่นคือผู้ปกครองอาณานิคมและทาสอาณานิคม คอมเมนต์ต่อมากันดีกว่าครับ ฉันไม่รู้จะพูดอะไรกับผู้นำเขมรอีกแล้ว คอมเมนต์ต่อมากันครับ จีนกำลังสร้างอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รอดูความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ใกล้อุบัติขึ้น และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผมไปฟังกันเลยครับ น่าเศร้าที่รัฐบาลกัมพูชาค่อยๆมอบดินแดนของตนให้กับจีนอย่างช้าๆ ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ของเพื่อนบ้านที่แสนดีนะฮะ <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะเข้ามาด่าแม่งนะ <laughs> เพจนี้คือแบบ ค่อนข้างอวยจีนนะแต่ก็มีชาวเวียดนามเข้ามาด่าเยอะ <laughs> อวยจีนมากอ่ะอวยจีนอวย เขมรเนี่ยโอ้โหแบบโคตรอวยเลยนะแต่แม่งก็ดราม่าดีก็เลยชอบไปดูนะครับ ดูคนเวียดนามด่าเขมรนะ <laughs> โอ้โหด่าสะใจเหมือนกันนะเนี่ย นะคนไทยค่อนข้าง เข้ามาน้อยนะ <laughs> ดีละไม่ต้องเข้ามาหรอก <laughs> จะเจอแบบเพจนี้แม่งอวยสุดๆอะอวยแล้วแม่งแอดมินแม่งก็เหมือนกับเพจของที่มันอวยไทยอะ <laughs> แม่งก็ด่าไทยด้วย แต่ไม่เป็นไรเราเอามาไม่ต้องไปฟังเพจเทียนี่ดูแค่คนด่ากันนี่ก็สะใจกันดี แต่ชอบที่เวียดนามมาช่วยอ่ะ ชอบตรงนี้แหละ <coughs> เพราะว่าเวียดนามก็ รู้สึกต้องหาเพื่อนนะ <laughs> ซึ่งเขารู้สึกว่าคนไทยอ่ะจริงใจกว่าผู้ที่เหลือประมาณนี้หรือเปล่านะก็ไม่แน่ใจนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผม หรืออยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปคอมเมนต์กันเข้ามาครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ